นะ
โรคอะไรอีกที่หมอแดง สั่งเลย
ตอนนี้มาสามโรคสามโรคแล้ว
ภูมิแพ้ นะ
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้ เรียกว่าใบว่าเป็นหืดหอบเป็นหวัดเป็นอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะสร้างภูมิ
อืม
นะเรา
อืม
สร้างภูมิ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยบอกแล้วมันไม่ต้องย่อยเลย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าหากว่าที่ ไปสืบสัมภาษณ์มาที่
ครับผม
นะ
ก็จะรู้กัน
มาวิ่งเข้าตับเลยนะครับ
ค่ะ
ได้พลังงาน
ตับให้ตับทำงานด้วยพลังงานทันที นั้นเราก็ค่อยๆสร้างภูมิเราค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับเป็น
ค่ะ
แต่ในหนังสือหมอแดงบอกว่า
นะ
ทำ oil pulling ด้วย ภูมิแพ้จะดีขึ้น
ภูมิแพ้นี่ต้องทำ oil pulling แล้วนะครับ
ค่ะ
oil pulling เนี่ยนะครับ
ทานด้วยทำ oil pulling ด้วยใช่ไหม่คะ
ใช นะครับเราจะให้ สองอย่างคือ ทั้ง
ค่ะ
คือหอบภูมิแพ้นี่ทำ oil pulling
ค่ะ
ครับ
นะ
อืม
ผม oil pulling กระตุ้นเส้นลมปราณทั้งหมดเลยให้ทำงาน
อ๋อ แล้ว มาพูดถึงเรื่องความสวยความงามบ้างอย่างวิเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อ่า
มันสามารถนอกจากทานแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเรื่องความสวยความงามได้ยังไงบ้าง คะ
น้ำมันเนี่ยขวดเดียวเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
เรามาสามารถทำได้เยอะมากมายเลย
เหรอคะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งกินได้เมื่อกี้ใช่ไหม
อ่า ใช่
ทั้งกิน
ทำ ทำ oil pulling ด้วย
ทั้งทา
ทาผิว
เออ
อ้าวหอแดงนี่มีนะอ้าว
ค่ะ
นี่เราจะใส่เอาน้ำมะพร้าวเนี่ย ใส่ในขวดนี้
หนึ่งขวด
ค่ะ
นะ
ทำเป็นเหมือน
ตั้งไว้บนโต๊ะเลย
ทำเป็นเหมือนสเปรย์ ฉีดผิวเลย่นะ
ใช นะครับ
ซื้ออัพ เพลงได้
นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม ทา
แล้วมันไม่เหนียวเหรอคะ
ไม่เดียวครับนี่นะครับ
เวลาเหงื่อออกแล้วมันจะเหนอะเหนอะไหมคะ
นี่ไม่มีนะครับนี่นะครับ มันรู้สึกว่าแห้งไป
เออ
หนูขออนุญาตนะคะ อ๋อ
อันนี้หน่อย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่หน่อยนี่เห็นไหม
หมอแดงค่ะ
นี่หน่อย เนี่ยนะครับ
ลองบ้าง
มันมีอาการลื่นๆแต่ว่ามันไม่เหนอะ
มัน แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็จะแห้งไป เช็ดเครื่องสำอางในสุดยอดเลย ปืดปืดออกหมดเลย
จริงเหรอคะ
อ้าวเนี่ยง่ายมากเลย
แต่ว่าวิกลัวบอกว่าเขาบอกว่าอุ้ น้ำมัน
เออ
ถ้าหน้ามันเนี่ยมันจะเป็นสิว
โอ้ยไม่น่าหรอกครับขนาดเช็ดออกเช็ดออกแป๊บหนึ่งแห้งแล้ว
เหรอคะ
มันไม่ใช่มันไม่ติดเนอะอย่างนี้นะไม่หนัก
ค่ะ
เนอะนะ
มันซึมใช่ไหมคะ
แป๊บเดียวครับซึมเข้าไปแล้ว
เอาว่าไปแล้วคุณผู้ชมคะ
อ่า
แห้งจริงๆค่ะนี่
จริงป่ะ
จริงๆจริงๆคุณ คือดิฉันลองแล้วดิฉันตอนแรกดิฉันกลัวมาก
อ่า
กลัวมันเหนียวเหนียวอันนี้โอเคมาก
ครับ
คุณหมอแดงคะสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้คุณหมอแดงนะคะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะที่ยังเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันมะพร้าวให้เข้าใจสมัยเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้นะเรียกว่ามีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันมะพร้าวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริง
ทั้งกินทั้งอาบทั้งทาต่างๆเนี่ยนะหมอแดงใช้มาหมดเลยนะครับเราไม่ได้บังคับให้ใครต้องเชื่อ
ค่ะ
แต่
อืม
ทุกคนจะต้องพยายาม หาความรู้ว่า
ค่ะ
นะ ทุกหาความรู้ใส่ตัวเองว่า มันทำได้ไหมกินได้ไหม
ครับ
ทดลองกับตัวเอง
นะครับ ทดลองครับ
ค่ะ
ทดลอง อย่างน้อยก็ทาดูก่อน
ค่ะ
เออ
ให้มันชินกลิ่น
ครับ
นะครับ
<laughs>
ค่อยๆทา
ค่อยๆลองไว้เรื่อย
ค่อยๆทาค่อยๆทา ค่อยๆอม แล้วก็ค่อยๆค่อยๆกินไป
ๆอืม
นะครับ หาความรู้หน่อย
ค่ะ
คือน้ำมะพร้าวเนี่ยเราพูดถึงว่ามันเป็นอาหารที่เป็นยา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะผมต้องขอพูดว่าเรากินยาเป็นอาหารนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำเวลานี้นะฮะให้ทุกคนกลับมาบริโภคน้ำมันมะพร้าว
อืม
ค่ะ
เหมือนเดิม
อืม
คำว่าเหมือนเดิมเราใช้แค่ในครัวเรือน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่มันกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้น้ำมันมะพร้าวสามารถจะเป็นยา สามัญประจำบ้าน เรียกว่ายาครอบจักรวาล
เออ ครับ
ทุกโรคเท่าที่นึกได้นะฮะ
ค่ะ
เออ
มันรักษาได้หมดเลย
ค่ะ
ทราบนะฮะคนไทยเราซื้อน้ำมันถั่วเหลืองอย่างเดียวนะ
ค่ะ
6 หมื่นล้านบาทเข้ามาในประเทศ
โอ้โห
นะ
ต่อปี
และ เสียค่ารักษาพยาบาลอีกเป็นแสนล้านนะฮะ
อ่าใช่
จากการที่กินน้ำมันถั่วเหลืองทานตะวันกับฝอยพวกนี้
โอ้
ยังมีค่าอื่นอีกเยอะนะ
ถ้าเราใช้น้ำมันที่เราผลิตได้ในเมืองไทยเนี่ย
อืม
ครับ
เราจะเศรษฐกิจดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
ชาวสวนมะพร้าวก็จะดีขึ้นอุตสาหกรรมต่อเนื่องก็ดีขึ้น
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือสุขภาพของเรา
ก็ดีขึ้นด้วย
จะ ดีขึ้นมากเลยเพราะว่าน้ำมันพวกนี้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อืม
น้องวิครับ
ค่ะ
เราทำรายการมาประมาณ10 เดือนเกือบปีแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ เรานำเสนอความรู้เรื่องของสุขภาพเนี่ย มากมายเลย นะครับผม
ใช่เรานำเสนอเรื่องของสุขภาพเนี่ยให้แก่คุณผู้ชม มากพอสมควร
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากได้ข้อมูลจากคุณผู้ชมกลับมาทางเราบ้างค่ะ
ครับผม
ว่า ต้องการให้เราทำรายการอย่างไรนะคะติชมรายการของเรา
ครับ
รวมไปถึงข้อมูลที่อยากจะให้เราไปทำเรื่องอะไรด้วยค่ะ
นะครับ ติดต่อเรานะครับได้ที่ Facebook ครับ search คำว่าใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะครับแล้วก็เข้ามาร่วมเป็นแฟนเพจกับเราได้เลยครับ
ค่ะ
โพสต์มาเลยครับ ว่าอยากให้เราไปเจาะลึกเรื่องอะไรอยากให้เราทำเรื่องสุขภาพอะไรเป็นพิเศษนะครับบอกเรามาเลยครับแล้วทีมงานเราจะไปหาข้อมูลนั้นมาให้แล้วก็ทำรายการมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
ใช่แล้วค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่นาที่ขอฝากค่ะก็คือหนังสือนะคะสุขภาพที่ยังขายดีอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะนั่นก็คือหนังสือใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่ม1และเล่ม2ค่ะยังติดชาร์ตอันดับหนึ่งอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ
หาซื้อได้ที่ C1 Book ทุกสาขาค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแดงวีระชัยวาสิกดิลกค่ะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอแด
สวัสดีครับ
ง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เท้าเนี่ยนะ เหมือนหัวใจดวงที่สอง หัวใจนี่เป็นราชา นะแห่งอวัยวะภายในร่างกายเราเมื่อเท้าเป็นหัวใจดวงที่สองเท้าเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากในการที่จะดูแล
อืม
อาจารย์จะมีอาการปวดที่ฝ่าเท้านะคะแล้วบางครั้งก็จะเสียวแป๊บๆมาถึงไอ้หัวเข่า มีแผ่นบำบัด บรรเทาอาการปวดอาการมันทุเลาขึ้น
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
วันนี้เป็นวันดีนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่มีความสามารถด้านทีวีครับ ตอนนี้รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นต้องการทีมงานเพิ่มครับ ตั้งแต่ตำแหน่งผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ครับ ตำแหน่ง graphic designer แล้วก็ตำแหน่งครีเอทีฟครับ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีความสามารถด้านที่กล่าวมานะครับหรือว่าเป็นเพื่อนๆของคุณผู้ชมก็ได้นะครับ ส่งข้อมูลมาที่อีเมลที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลยครับหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้ครับ พวกเรารอคนที่มีความสามารถอย่างพวกคุณอยู่ครับ